กีฬายอดฮิต สำหรับคนไทยอีกชนิดหนึ่ง ถ้าไม่ใช่นับฟุตบอลก็วอลเลย์บอลครับโอ้โหยอดฮิตจริงๆตอนเนี้ยณติงไปค้นหารายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอล ของไทยเรานะ มีถึงยี่สิบเอ็ดคนที่ไม่ได้เล่นในลีกในเมืองไทยครับ เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ส่งออกไปแข่งขันต่างประเทศในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีใครกันบ้างอ่ะมาคุยกันดีกว่านะครับเพราะว่า วอลเลย์บอลเนี่ยเขาเล่นกันในสนามเนี่ยหกคนแล้วก็มีตัวสำรองอีกหกคนเต็มที่ของเรานี่เป็นสินค้าส่งออกถึง ยี่สิบเอ็ดคนนะครับทั้งทีมชาติไทยปัจจุบันทีมชาติไทยในอนาคตแล้วก็ในอดีตครับ มาดูดีกว่านะครับ ลิโบโลมีปิยนุชแป้นน้อยไปแข่งที่อเมริกาครับ จิดาภานาหัวหนอง นี่ดาวรุ่งนะครับไปที่อาเซอร์ไบจัน มือเซตครับณัฐนิชาใจแสนนะครับ ไปที่ญี่ปุ่นพรพันธ์พรพันธ์เกิดปราดมือเซตทีมชาติอยู่อเมริกาครับนุสราต้อมคำอดีตซุปเปอร์สตาร์มือเซตนะฮะอเมริกาครับแล้วก็ ชิชายาบุญเลิศไปเวียดนาม โสรยาพรมล่าคาซัคสถานนะครับส่วนบอลสั้นบอลเร็วอ่ะมีทัดดาวนึกแจ้งญี่ปุ่นนะครับอัธยาบำรุงสุขญี่ปุ่นพิชากรบุญเลิศโรมาเนียวิมลรัตน์ธนพันธ์ ที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับไต้หวันตัวบีหลังมีพิมพ์พิมพิชยากกรำนะครับตอนนี้ก็ รอการยืนยันว่าที่ไหนแน่ไปแน่ครับธนัชชาสุขสดก็ไปที่โรมาเนียครับ ตัวหัวเสาครับบอลหัวเสาบอลบีไอบอลซีเลยวิภาวีสีทองเกาหลีชัชชุออนโมกศรีญี่ปุ่นดลพรสินโพญี่ปุ่น อัชราพรคงยศญี่ปุ่นดารินปิ่นสุวรรณไต้หวันครับ สิริวัลดีแก้วคาซัคสถานแล้วก็สุทัตตาเชื้อวู่หลินไปฟิลิปปินส์ คิดดูกันแล้วกันว่าของเราเนี่ยไม่เด็ดจริงเขาไม่เรียกไป เป็นอาชีพนะคนหนึ่งอ่ะได้ไม่ต่ำกว่าหลายล้านอ่ะเอาง่ายๆ <laughs> สุดยอดเลย